สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ประยุทธ์กับการนิรโทษกรรม หัวเราะไม่ออกร้องไห้ไม่ได้เลยจริงๆ ไม่ได้ฟังการให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์ในเรื่องข้อเสนอนิรโทษกรรม ไม่ว่าจะเป็นการระบุว่าการนิรโทษกรรมไม่เกี่ยวกับการปรองดอง ยืนยันต้องเคารพกฎหมายกระบวนการยุติธรรม รวมทั้งการประชดว่าถ้าจะนิรโทษกรรมก็ต้องปลดปล่อยกันออกมาทั้งคุก เพราะพลเอกประยุทธ์เองคือคนที่ทุบโต๊ะกลางประชุมหารือระหว่างพรรคการเมืองต่างๆ ที่สโมสรกองทัพบกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศยึดอำนาจจากรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นการกระทำความผิดฐานเป็นกบฏต่อราชอาณาจักร ซึ่งก็มีโทษถึงขั้นประหารชีวิต แต่ที่รอดมาได้เป็นนายกจากคณะรัฐประหาร สี่ ปี และเป็นนายกหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีก สี่ ปีก็เพราะการนิรโทษกรรมตัวเอง เรียกได้ว่าหากจะหาคนในประเทศนี้ที่ได้ประโยชน์จากการนิรโทษกรรม ก็ต้องมีชื่อพลเอกประยุทธ์อยู่ลำดับต้นๆอย่างแน่นอน ไม่เพียงแค่นั้น หลังนิรโทษกรรมตัวเองแล้วก็ยังออกมาตรา สี่สิบสี่ ให้อำนาจครอบจักรวาลกับหัวหน้าคสช.ซึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์นั่นเอง ออกคำสั่งได้สารพัดสารเพ โดยไม่ต้องรับผิดชอบทางกฎหมายใดๆ จึงเป็นเรื่องที่น่าตลกเมื่อพลเอกประยุทธ์ออกมาพูดเรื่องการเคารพกฎหมาย หรือการยอมรับกระบวนการยุติธรรม นอกจากนี้ในด้านการเมือง ย่อมเห็นได้ว่าสภาวะการเมืองในประเทศที่เต็มไปด้วยการแตกแยกขัดแย้งรุนแรง ภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ สาเหตุประการหนึ่งก็คือการใช้อำนาจทางกฎหมายอย่างไม่เป็นธรรม แน่นอนว่าการนิรโทษกรรมไม่ใช่ยาวิเศษที่แก้ไขได้ทุกอย่าง แต่อย่างน้อยก็เป็นก้าวแรกที่ลดการเผชิญหน้า เคลียร์คดีที่ถูกสาดให้แต่ละฝ่ายกลับไปยังที่ตั้ง ก่อนจะหันหน้าพูดจากันหาทางออก ซึ่งก็เป็นแนวทางที่ประเทศอารยะเขาใช้กันไม่ใช่อะไรก็ห้ามพูดอะไรก็ติดคุก ดังนั้นเมื่อพลเอกประยุทธ์ที่แสดงตัวว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกยังมองไม่ออกว่าจะแก้ปัญหาการเมืองเหล่านี้ได้อย่างไร ย่อมสะท้อนให้เห็นว่าหากสมัยหน้านายกชื่อพลเอกประยุทธ์ สภาพการก็คงไม่แตกต่างจากที่เป็นมา หนำซ้ำยังอาจจะย่ำแย่รุนแรง เพราะกลายเป็นคู่ขัดแย้งกันไปเสียแล้ว จึงเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องทบทวนให้ชัดเจนว่าสภาพ แปด ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไร และอยากให้อนาคตข้างหน้าเป็นยังไงต่อ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ